วอลเลย์บอลไทยมันสุดๆ ล่าสุดการแข่งขันซีเล็คประชาชนกหญิง กลายเป็น Talk of the Town เมื่อทีมดาวรุ่งจากไทยอย่างสุพรีมทิพย์ชลบุรี อีเทคพลิกความคาดหมาย โชว์ฟอร์มโหด ไล่ต้อนแชมป์จากเวียดนาม อย่าง VTV บินเดืองลองอัน ขาดลอย 3-0 เซต เล่นเอาแฟนวอลเลย์บอลเวียดนาม ถึงกับออกอาการไม่พอใจอย่างหนัก คอมเมนต์เดือดจัดเต็ม ชนิดที่ว่าทีมชาติโดนด่ากระเจิง บอกเลยว่างานนี้มีเรื่อง มาครับเพื่อนๆ มาคุยกันหน่อยเรื่องวอลเลย์บอลที่กำลังฮิตติดลมบนสุดๆ ในตอนนี้ กับการแข่งขันซีเล็คประชาชนกหญิงชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย ประจำปี 2588 ที่เพิ่งผ่านไป บอกเลยว่าแมตช์นี้เดือดจริง ไฮไลท์ของงานนี้หนีไม่พ้นการปะทะกันระหว่างทีมดาวรุ่งพุ่งแรงจากบ้านเรา สุพรีมทิพย์ชลบุรีอีเทคที่ขนทัพดาวรุ่งอนาคตทีมชาติมากันเพียบ เจอกับทีมแชมป์จากลีกเวียดนาม อย่าง VTV บินเดืองลองอัน ที่มีผู้เล่นระดับทีมชาติเวียดนามหลายคนอยู่ในทีม ก่อนหน้าจะเจอกับไทยเนี่ย ทีม VTV บินเดืองลองอัน ก็เพิ่งแพ้ให้กับทีม พีเอ ศรีสะเกษซึ่งก็คือทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยชุดใหญ่นั่นแหละครับ เรียกว่าโดนยำไปแบบราบคาบเลย พอมาวันนี้เลยกะว่าจะมาแก้ตัวกับทีมดาวรุ่งของไทย แต่ที่ไหนได้กลายเป็นว่างานเข้ายิ่งกว่าเดิมครับ ทีมสุพรีมที่นำโดยดาวรุ่งพุ่งแรงอย่างกนกพร กัญญรัตน์และกาญจนา โชว์ฟอร์มได้สุดยอดมากๆ ตั้งแต่ต้นเกม คุมเกมได้อยู่หมัดทุกจังหวะ ตบแต่ละลูกคือเด็ดขาดจัดๆ เล่นเอาแชมป์จากเวียดนามที่ว่าแน่ๆถึงกับไปไม่เป็นเลย เซตแรกทีมสุพรีมเอาชนะไปได้ก่อน 25-21 พอเข้าเซตที่ 2 แชมป์จากเวียดนามก็พยายามใส่ทุกสูตรที่มี แต่ก็ยังสู้เด็กไทยเราไม่ได้ครับ โดนตบไปอีก 25-19 เข้าสู่เซตที่ 3 สถานการณ์ยิ่งดูสิ้นหวังสำหรับทีมเวียดนามที่แพ้ไม่ได้แล้ว แต่สุดท้ายก็สู้ไม่ได้จริงๆครับ สุดท้ายก็โดนสุพรีมเอาชนะไปแบบขาดลอย 3-0 เซต ปิดท้ายด้วยสกอร์ 25-20 ทำเอาแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามอึ้งไปเลย เพราะก่อนแข่งหลายคนมองว่าทีมจากเวียดนามน่าจะเอาตัวรอดไปได้สบายๆ แต่ความเป็นจริงมันต่างกันลิบหลับเลยครับ พอเกมจบปุ๊บก็กลายเป็นกระแสดราม่าที่เดือดพล่านไปทั่วโซเชียลครับ โดยเฉพาะในกลุ่มแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามที่ตามดูสดผ่านช่อง TVA แฟนๆชาวเวียดนามเนี่ยถึงกับคอมเมนต์กันไฟลุกเลยครับ ยิ่งช่วงที่ทีมใหญ่ๆ อย่างไทยกับเวียดนามเจอกันเนี่ย คนดูทะลุหลักหมื่น บางทีไปถึง 20,000 คนก็มี วันนี้ทีมเวียดนามนี่อารมณ์แบบสุดเศร้าสุดเซ็งเลยครับ เพราะเมื่อวานก็โดนทีมชาติไทยชุดใหญ่ยำเละ วันนี้กะจะมาแก้ตัวตบเด็กไทย แต่ทำไม่สำเร็จครับ คอมเมนต์ในโซเชียลนี่คือแบบเดือดสุดๆ ผมไปเช็คมาหลังจากเกมจบ ก็ต้องบอกว่าแฟนเวียดนามไม่พอใจมากๆครับ บางคนถึงกับคอมเมนต์ไล่ให้ทีมกลับประเทศไปเลย บอกว่าทำเสื่อมเสียชื่อเสียงมากที่เป็นตัวแทนของเวียดนามมาแข่งกับไทย เพราะเมื่อวานแพ้ทีมชาติชุดใหญ่ยังพอทำใจได้ แต่มาวันนี้แพ้เด็กไทยนี่มันรับไม่ได้จริงๆครับ คอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลเวียดนามมีหลายเสียงมากครับ มีทั้งคนที่บอกว่าไม่รู้จะโทษใครดี จะโทษโค้ชหรือนักกีฬา แต่ส่วนใหญ่ก็ลงความเห็นว่าโทษโค้ชดีกว่า ที่ทำทีมได้ห่วยขนาดนี้ บางคอมเมนต์ก็ตัดพ้อว่ามองแล้วรู้สึกท้อแท้ใจเหลือเกิน ทำไมดาวรุ่งของไทยถึงยังคงแข็งแกร่งกว่าทีมระดับแชมป์ของเวียดนามแบบนี้ มีแฟนเวียดนามบางคนก็บอกว่าสุพรีมทิพย์ชลบุรีเป็นทีมชั้นนำของไทยเลยนะ แต่ก็มีแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามอีกคนมาแย้งว่า ครั้งนี้สุพรีมใช้ดาวรุ่งเยอะมาก ฉันจำหน้านักกีฬาเด็กๆของไทยได้เลย มันเจ็บปวดมากจริงๆครับ มีคอมเมนต์ที่น่าสนใจอีกอัน ที่บอกว่านี่แหละเวียดนามของจริง เวลาไม่มีผู้ชายลงทำการแข่งขันผสมเนี่ย สู้ไทยไม่ได้หรอก น่าจะหมายถึงการแข่งขันวอลเลย์บอลในซีเกมส์ที่เวียดนามจะใช้ผู้ชายที่มีเพศสภาพเป็นหญิงมาลงแข่ง หรือบางคอมเมนต์ก็บอกว่าน่าจะจบรายการนี้ที่อันดับ 8 สำหรับตัวแทนจากเวียดนามอย่างเรา ไม่สามารถที่จะเอาหน้าไปซุกไว้ที่ไหนได้เลย บางคนถึงกับบอกว่าเลิกดูเถอะวอลเลย์บอลรายการนี้ เราส่งทีมที่แย่ที่สุดในประวัติศาสตร์ไปแข่งขัน เป็นไปได้ยังไงแพ้กระทั่งเด็กไทย ดูแล้วหดหู่แทนเลยครับ สถานการณ์ความเดือดมันต่างจากเมื่อวานมากครับ เมื่อวานแฟนเวียดนามยังพอเข้าใจว่า แพ้ให้กับทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยชุดใหญ่ก็ไม่เป็นไร แต่แพ้วันนี้อาการหนักมากจริงๆครับ เล่นเอาทีม VTV บินเดืองลองอัน ต้องไปชิงแค่อันดับที่ 5 เท่านั้น จากตอนแรกที่หวังจะทะลุเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศให้ได้ทำให้แฟนวอลเลย์บอลเวียดนามถึงกับอกหักไปตามๆกันเลยครับ แพ้สาวไทย 2 วันติด แถมวันล่าสุดแพ้เด็กทีมดาวรุ่งอีก โดนด่ายับเลยครับ นอกเหนือจากทีมสุพรีมแล้วก็มาอัปเดตทีม พีเอ ศรีสะเกษหน่อยครับ วันนี้ลงแข่งเร็วหน่อยตั้งแต่ 11 โมงเช้า ก็เป็นไปตามคาดครับ เจอกับมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา ก็เอาชนะไปแบบขาดลอย 3-0 เซต สกอร์ 25-14 25-11 25-12 ทะลุเข้าสู่รอบรองชนะเลิศต่อไปได้สำเร็จครับ กระแสการแข่งขันรายการนี้ตอนแรกอาจจะดูเงียบๆ แต่พอแข่งไปเรื่อยๆ แฟนวอลเลย์บอลก็ให้ความสนใจมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะเป็นรายการที่ได้เห็นทั้งนักกีฬาทีมชาติไทยชุดใหญ่ และก็ได้เห็นดาวรุ่งหลายคนที่กำลังจะก้าวขึ้นมาเป็นอนาคตของวงการวอลเลย์บอลหญิงไทยของเรา โดยเฉพาะในทีมสุพรีมทิพย์ชลบุรี อีเทคนี่แหละครับ แต่ก็ยังบอกไม่ได้นะครับว่าทีมจากไทยจะคว้าแชมป์ได้แน่นอน เพราะนอกเหนือจากสโมสรจากเวียดนามแล้ว ก็ยังมีทีมแกร่งอย่างอารันเมา อีกทีมที่ต้องบอกเลยว่าน่าจะลุ้นกันสนุกมันแน่นอนครับ การแข่งขันรายการนี้จะจัดไปจนถึงวันอาทิตย์เลยครับ ใครที่ชอบดูวอลเลย์บอลก็อย่าพลาดนะครับ สรุปง่ายๆเลยนะครับ เกมนี้เป็นการพิสูจน์ให้เห็นว่าวอลเลย์บอลหญิงของไทยเรามีดาวรุ่งที่แข็งแกร่ง และพร้อมที่จะก้าวขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญของทีมชาติในอนาคตทำให้แฟนๆไทยอย่างเราต้องยิ้มแก้มปรีกันเลยทีเดียว ส่วนทีมแชมป์จากเวียดนามก็คงต้องกลับไปทำการบ้านอย่างหนักเลยครับ ใครที่ได้ดูเกมนี้แล้วคิดเห็นยังไงบ้าง คอมเมนต์มาคุยกันหน่อยนะครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องของเรานะครับ ขอบคุณครับ